เรื่องย่อละครตราบฟ้ามีตะวัน EP ที่ 6 EP ที่ 7 แป้งหรือวันฟ้าใหม่ กลายเป็นนิวแป้ง เรียนจบปริญญาตรีทางด้านเกษตร และเตรียมพร้อมในการทำไร่ โดยซื้อที่ดินเตรียมไว้เรียบร้อย แต่คลองประทีปขอร้องให้กลับไปเรียนงานชาวไร่ที่ไร่แสงตะวัน แม้ว่าวันฟ้าใหม่จะไม่อยากกลับไป แต่สุดท้ายก็ต้องยอม ทันทีที่วันฟ้าใหม่กลับ คนทั้งไร่ก็ปั่นป่วน เพราะยังเข็ดขยาดกับความร้ายกาจในอดีตที่เจ้าตัวเคยทำไว้ ส่วนอาทิตย์ พอรู้ว่าเป้าหมายวกกลับเข้ามาในชีวิตให้เชื่อถึงที่ ก็เตรียมการต้อนรับอย่างโหดไว้รอรับ เล่นเอาวันฟ้าใหม่ แทบอยากเก็บกระเป๋ากลับกรุงเทพ แต่ด้วยความสำนึกผิดที่เห็นอาทิตย์ต้องนั่งรถเข็น เดินไม่ได้ไปตลอดชีวิต เพราะอุบัติเหตุรถชน ที่ตัวเองเป็นต้นเหตุ เลยฮึดสู้ตัดสินใจที่จะอยู่ที่ไร่แสงตะวันต่อไป เพื่อชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะโดนโขกสับ ขังเดี่ยว อดข้าวอดน้ำ ลำบากเลือดตาแทบกระเด็นก็ยอม พอตัดสินใจ อยู่ที่ไร่แสงตะวันไปได้สักพักแล้ว เธอจึงรู้ความจริงว่าอาทิตย์สามารถเดินได้เป็นปกติ คลองประทีปสั่งให้คนงาน 2-3 คน ซึ่งอยู่ในวัยรุ่น ไปทำงานช่วยแป้ง เขาให้แป้งประเมินว่าทั้ง3คน จะได้เรียนต่อหรือไม่ ทั้ง3หนุ่ม จึงต้องคอยช่วยเหลือแป้งตลอด ทั้งที่ปกติทำงานให้อาทิตย์ แป้งไม่รู้ว่าคลองประทีปคุยกับอาทิตย์ยังไง เขาถึงยอมให้คนของเขามาช่วยเธอ โรงเรือนเพาะชำเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว แป้งดูเอกสารเกี่ยวกับรายจ่ายในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ รายจ่ายเกินงบไปมาก เพราะเธอไม่มีที่ปรึกษา เธอทำทุกอย่างจากการค้นคว้าข้อมูลในตำรา จนเธอไม่กล้าเข้าไปคุยกับคลองประทีป เพราะรายจ่ายมากขนาดนี้ ต้องผ่านตาอาทิตย์แน่นอน แป้งจึงส่งเมลไปให้รุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยช่วยตรวจสอบ และแน่นอน เธอมีข้อผิดพลาดหลายอย่าง แป้งนั่งถอนใจ เธอต้องเขียนรายงานสั่งวัสดุอุปกรณ์ใหม่ ผู้ช่วยนั่งอยู่ไม่ไกล อาทิตย์ขับรถผ่านมา เขาจอดรถและก้าวลงมาจากรถพร้อมกับตะโกนเรียกเด็กหนุ่มทั้งสาม พวกมึงมาทำอะไรที่นี่ ไม่ทำการทำงาน อาทิตย์เพิ่งรู้จากหัวหน้าคนงานในไร่ ว่าแป้งขอให้สามหนุ่มมาช่วยงาน อาทิตย์โกรธมากจึงตามมาถึงที่นี่ และเขายิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ เมื่อเห็นทั้งสามคนนั่งอยู่เฉยๆ นายใหญ่ให้ผมมาช่วยงานคุณแป้งครับ หนึ่งในสามคนพูดขึ้น อาทิตย์บอกว่าเห็นทั้งสามคนนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ทำงานอะไร และบอกให้ทั้งสามกลับไปกับเขา เขาจะคุยกับคลองประทีปเอง พี่อาทิตย์ใจร้าย แป้งตะโกนใส่หน้าเขาแล้วสะบัดหน้าหนีขึ้นไปบนบ้าน อาทิตย์ยืนอึ้ง ก่อนจะขับรถออกไปทำงานต่อ แต่อาทิตย์หงุดหงิดจนไม่มีอารมณ์ทำงาน เขาไม่ควรเอาเรื่องของเธอมาคิดให้รกสมอง ถ้าทนไม่ได้ เก็บข้าวของออกไปจากไร่เลยยิ่งดี หนูแป้ง วันนี้เรือนกล้วยไม้คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ไอ้สามคนนั่น มันช่วยงานดีหรือเปล่า ครองประทีปถามขึ้นระหว่างมื้ออาหาร ผมให้สามคนนั้นกลับไปทำงานกับผมแล้วครับพ่อ สามคนนั้นเป็นคนของผม ทำให้ครองประทีปโมโห นี่คำสั่งของพ่อไม่มีความหมายอะไรเลยหรือไง อาทิตย์จึงขอโทษพ่อของเขา และบอกว่า แป้งควรหาคนงานของตัวเอง คลองประทีปจึงสั่งให้อาทิตย์ไปช่วยงานแป้ง เพราะอาทิตย์คือคนงานของครองประทีป อะไรนะครับพ่อ อาทิตย์ถามย้ำ แล้วรีบปฏิเสธ คลองประทีปสั่งให้อาทิตย์เริ่มงานพรุ่งนี้เลย โดยการขับรถพาแป้งไปซื้ออุปกรณ์ในกรุงเทพ ทับทิมที่นั่งฟังอยู่ไม่เห็นด้วย เพราะคนงานในไร่มีเยอะแยะ ทำไมจึงให้อาทิตย์ที่พาแป้งไป เพราะคนในไร่เป็นคนของมันหมดนะสิ มีมันคนเดียวที่เป็นคนของผม คลองประทีปพูดด้วยความเด็ดขาด ครับ ผมจะพาแป้งไปซื้อของ ผมจะทำให้ดีที่สุด อาทิตย์โน้มตัวไปพูดใกล้ๆแป้ง แป้งถึงกับกินข้าวไม่ลง แป้งเดินลัดเลาะไปตามทาง ผ่านต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากคอกหมู แป้งได้ยินเสียงร้องของหมูป่า เธอเผลอร้องกรีดออกมาด้วยความกลัว แล้วเธอก็หันไปมองมัน ทำให้เธอได้เห็นลูกหมูป่าหลุดออกมาจากคอกหนึ่งตัว เธอจึงย่องไปเพื่อจับลูกหมูป่าเข้าคอกของมัน แต่มันวิ่งหนีจากตรงนั้น แป้งตกใจร้องเสียงหลง เธอรีบวิ่งตาม เมื่อหมูป่าวิ่งตรงไปหาอาทิตย์ แต่ไม่ทันที่มันจะวิ่งไปถึง แป้งก็ตะครุบมันเอาไว้ได้ เธอไม่ทันสังเกตว่าพื้นที่อยู่ตรงนั้นเต็มไปด้วยก้อนกรวดเล็กๆ จับได้แล้ว เธออุทานด้วยความดีใจ ก่อนจะสังเกตเห็นอาทิตย์ พี่อาทิตย์ สีหน้าแป้งเปลี่ยนไปทันที อาทิตย์ให้คนงานขับรถมอเตอร์ไซค์ของแป้งกลับ ส่วนแป้งกลับกับเขา อาทิตย์ถามแป้งว่า เธอวิ่งไล่จับลูกหมูทำไม แป้งจึงตอบไปว่ามันหลุดออกมาจากคอก เธอจะจับมันเข้าคอกคืน กลัวมันโดนเสือกิน อาทิตย์อยากจะขำ แต่เขาได้แค่อุทานออกมา ฮะ ในไร่นี้มีเสือด้วยเหรอ พูดโง่ๆ ไม่เห็นต้องว่าคนอื่นโง่เลย แป้งพูด อาทิตย์พาแป้งมาที่เรือนหลังใหญ่ และสั่งให้มะปรางสาวใช้ เอากล่องปฐมพยาบาลมาให้เธอ และเขาก็เดินขึ้นบ้านไป เรียกร้องความสนใจอีกละสิ มะปรางสาวใช้ พูดกับเธอในขณะที่เธอกำลังสำรวจบาดแผลของตัวเอง เมื่อแป้งทำแผลเสร็จ อาทิตย์ก็ขับรถพาเธอกลับไปบ้านพักของเธอ เราไม่ไปกรุงเทพกันเหรอคะ แป้งถามขึ้น ฉันยังไม่ว่าง งั้นแป้งขับรถไปเองก็ได้ค่ะ เพราะแป้งต้องรีบสั่งของ แป้งพูดต่อ อวดเก่ง อาทิตย์ตวาดใส่เธอ และมองดูนาฬิกาข้อมือ 9:30แล้ว รีบไปกันได้แล้ว แป้งทำหน้างง ไปไหนคะ ก็ไปกรุงเทพไง เร็วๆสิ เขาพูด และเดินออกไปอย่างรวดเร็ว ผีเข้าผีออกหรือไง แป้งพูดออกมาเบาๆ ก่อนจะรีบเดินตามเขาออกไป เมื่อมาถึงกรุงเทพ แป้งเข้าไปพูดกับผู้จัดการร้านอยู่นาน เพราะสั่งของจำนวนมาก ส่วนอาทิตย์เดินดูสินค้าภายในร้านรอเธอ จนบ่าย แป้งเดินออกมาในสภาพเหงื่อท่วมตัว พี่อาทิตย์เสร็จแล้วค่ะ แป้งยิ้มกว้างให้อาทิตย์ ไปได้แล้ว ฉันหิวข้าว ยิ้มอยู่ได้ อาทิตย์ชวนเธอกลับ ทำเอาแป้งหุบยิ้มแทบไม่ทัน เธอเดินตามเขาออกมาด้วยความสบายใจ เพราะเธอสั่งของเรียบร้อยแล้ว ท่าทางของเธอสดใสร่าเริงขึ้นมาทันที ทำเอาอาทิตย์หยุดมอง เราจะทานอะไรกันดีคะ แป้งถาม เธอชอบกินอะไรก็ตามใจ เขาตอบ ทำเอาแป้งยิ้มกว้างอีกครั้ง ก่อนตายนักโทษประหารมักได้กินอะไรดีๆเขาพูดใจร้าย แป้งพูดด้วยท่าทางงอนเขา ก่อนที่เธอจะเดินไปเปิดประตูรถ ทันใดนั้น ก็ได้ยินเสียงเรียกแป้งลอยมาแต่ไกล นั่นคือพันสอนและโพคินเพื่อนสนิทของเธอนั่นเอง ทั้งสามโผเข้ากอดกันพันสอนร้องไห้โพคินร้องตาม ทำเอาแป้งงง พวกแกเป็นอะไรกันวะแป้งถาม พันสอนโดนแม่ไล่ออกจากบ้าน แป้งโมโห ที่ครอบครัวเพื่อนทำแบบนี้ ทำแบบนี้ได้ไงวะ คนนะไม่ใช่หมา โพคินมองเห็นอาทิตย์จึงถามแป้งว่าใครกันใช่อดีตว่าที่สามีแกไหม แป้งตบแขนเพื่อนให้เขาหยุดพูด แล้วแนะนำเขา นี่พี่อาทิตย์ จากนั้นเธอก็แนะนำเพื่อนของเธอให้เขารู้จัก แป้งให้อาทิตย์พาเธอและเพื่อนมาที่คอนโดของเธอ ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองกรุงแป้งให้พันสอนมาพักอยู่ที่นี่กับเธอ แป้งให้ป้าแม่บ้านไปซื้อของสดมาให้เธอ เธอทำอาหารให้อาทิตย์กินโดยมีเพื่อนทั้งสองช่วยทำด้วย ป้าแม่บ้านผู้ดูแลคอนโดให้กับแป้ง ถามอาทิตย์ว่าเขาคือแฟนของแป้งใช่ไหม เพราะแป้งไม่เคยพาผู้ชายมาคอนโดเลย จะมีก็แต่พาคินและพันสอนที่มาบ่อยๆตอนที่เธอยังเรียนไม่จบ คุณเป็นคนแรกเลยที่แป้งพามาที่นี่ ป้าแม่บ้านพูดทำเอาอาทิตย์อ้ำอึ้ง แป้งเข้ามาได้ยินพอดี เธอดุป้าแม่บ้านด้วยสายตา ป้าแม่บ้านขอโทษเธอและเดินออกจากห้อง หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ